นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อนะครับมีทั้งหมูและเนื้อนะครับที่ร้านน้องเอิญนะครับ ที่อำเภอปากพนังครับตำบลบางพระ นี่ครับบรรยากาศ อ่านี่ครับเปิดเปิดตั้งแต่ประมาณกี่กี่โมงครับเนี่ย
สิบโมงค่ะ
สิบโมงเช้าถึงตอนเย็นนะประมาณสี่โมงเย็น
ตีสี่
ตีสี่ นี่ครับเห็นว่า ตรงหน้าปล่องโรงสีเลยนะครับ อันนี้เนื้อนี่เริ่มเริ่มต้นที่ถ้วยละเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
อ๋อถูกนะครับเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้เริ่มหกสิบกันหมดแล้วที่เจอส่วนใหญ่ อ่านี่ครับ
มีราคาค่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อโทษครับน้องเอิญนี่เป็นชื่อลูกสาว
ลูกค่ะลูก
อ๋อ นี่ครับ มีทั้งเนื้อและหมูนะยกเว้นไก่
จ้ะ
อ่าครับใครชอบสายเนื้อหรือสายหมูก็แวะมาชิมกัน
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
อ๋อเป็นตุ๋นด้วยอ่าเป็น
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
แล้วก็มีผัดกะเพรา
อ๋อตามสั่งอีก
ตุ๋น ผัดกะเพราหมูตุ๋นอร่อย
อ๋อผัดกะเพราด้วยหมูตุ๋น เดี๋ยวไว้วันหลังชิมกับผัดผัดกะเพราดู อ่านี่ครับ
กะเพราหมูตุ๋น
ก็จะไม่ให้นะครับหยุดทุกวันอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวถ่ายชัดๆหน่อยน่ากิน อ่าจานนี้เท่าไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับห้าสิบโอ้ห้าสิบเองโอเคครับเดี๋ยวรบกวนเสิร์ฟหน่อย
ห้าสิบ
พอดีถือกล้องถือยากอ่านี่ครับบรรยากาศในร้านก็สบายครับ อ่าเดี๋ยวก็จะลองชิมตอน ยังไม่ปรุงนะครับ อ่าครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับที่ร้านน้องเอิญ ตำบลบางพระ เขาเรียกตำบลบางพระใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ที่บางพระนะครับปากพนัง เดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับ นี่ครับ ถ้วยนี้เพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเป็นเนื้อตุ๋นแล้วก็ได้เยอะครับ เดี๋ยว ครับก็จากที่ชิมรสชาติอร่อยแล้วครับแต่ถ้าใครชอบรสเผ็ดก็ปรุงเพิ่มได้นะครับ อันนี้จะเป็นรสปานกลาง ก็จะผมจะไม่กินเผ็ดเยอะนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับอร่อยครับ เดี๋ยวชิมเนื้อดู เนื้อตุ๋นก็นุ่มนะครับไม่เหนียวใช้ได้ ครับร้านก็อยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอเคครับถ่ายบรรยากาศ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและหมูตุ๋นนะครับ แล้วก็มีตามสั่ง เป็นข้าวข้าวผัด ข้าวผัดกะเพราหมูหมูตุ๋นใช่ไหม
หมูตุ๋นเนื้อตุ๋น
อ๋อเนื้อตุ๋นเนื้อเนื้อตุ๋นก็ผัดกะเพราด้วย โอเคครับถ่ายบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ